แนะนำครับร้านเติมเกมมารูนช็อปครับมีบริการเติมเกม eFootball ครับราคาถูกที่สุดในไทยนะฮะการันตีความปลอดภัยครับผู้ติดตามเนี่ยกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คนเลยฮะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะฮะไม่มีการ refund แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะลองไปเติมกันได้นะครับ สวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านฮะคลิปนี้ผมมาบอกถึงครับวิธีการหาแผนแรครับสิบแผนจะมีแผนไหนกันบ้างพร้อมรีวิวครับเรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าฮะแผนแรกครับนี่ฮะเข้ามาตรงนี้นะการจะรีวิวแผนก็เข้ามาตรงนี้ตามผมได้เลยนะฮะมาที่ยุโรปนะฮะแล้วก็มาเลือกที่ประเทศนะฮะ นี่ฮะมาเลือกที่ประเทศนี้เลยฮะประเทศนี้เลยนี่ฮะอยู่นี่ครับอังกฤษนะแผนแรกมาที่อังกฤษครับแล้วก็มา default ครับพอ default เนี่ยแผนก็จะเป็นหน้าตา ห้า สอง สาม นะฮะแผนนี้ก็เน้นการ ครองเกมนะฮะออกบอลด้านข้างก็ทำได้ค่อนข้างดีแล้วก็ส่วนกลับเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างดีฮะส่วนกลับด้วยบอลยาวๆบอกได้เลยว่าโคตรจะโหดครับเปิดมงก็แหม่แจ่มสุดๆครับสำหรับแผนของอังกฤษนะฮะต่อมาฮะแผนที่สองครับมาที่ยุโรปนะฮะ แล้วก็มาที่ประเทศครับ มาที่ประเทศอันนี้จะเป็นประเทศอีกประเทศหนึ่งที่โคตรจะโหดอีกเหมือนกันครับนี่ฮะสำหรับทีมชาติฝรั่งเศส พอเลือกมาแล้วเนี่ยพอกด default ครับแผนก็จะเป็นหน้าตานี้เลยฮะ สี่ หนึ่ง สาม สอง ครับมี เอส เอส หนึ่งคนนะฮะส่วนตัวผมคิดว่าฝรั่งเศสเนี่ยก็ดีมากๆเลยนะเน้นการครองเกมครับเน้นการสวนกลับด้วยบอลยาวแล้วก็ออกบอลด้านข้างได้ค่อนข้างดีเลยแหละฮะเปิดมงโคตรจะเดือดเช่นกันครับนี่ฮะต่อบอลก็ทำได้ค่อนข้างดีนะสำหรับทีมฝรั่งเศสนะฮะ ต่อมาฮะแผนที่สามครับมาที่เอเชียครับ มาที่ นี่ฮะ นี่เอเชียนะแล้วก็มาเลือกที่ประเทศครับ ประเทศประเทศอะไรเอ่ยนี่ฮะประเทศนี้ฮะ นี่ฮะประเทศไทยนะ พอเลือกประเทศไทยครับพอกด default เนี่ยแผนก็จะเป็นหน้าตานี่เลยฮะ นี่ฮะพอกด default แผนก็จะเป็นหน้าตา สี่ สอง สาม หนึ่ง แผนนี้เน้นการครองเกม ส่วนกลับเร็วครับแล้วก็ต่อบอลสั้นทำได้ค่อนข้างดีครับส่วนตัวเนี่ยคิดว่าแผนนี้หน้าตาค่อนข้างโอเคนะฮะไม่ต้องไปปรับอะไรเพิ่มเติมนะแค่นี้ถือว่าโอเคมากๆเลยฮะเปิดมงแผนนี้ก็ทำได้ค่อนข้างดีด้วยนะฮะ ต่อมาฮะแผนที่สี่ครับนี่ฮะแผนที่สี่ก็มาที่เอเชียกันเหมือนเดิมครับ เอเชียนะ แล้วก็มาที่ไฮลักรีโวลีกนะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะพอเลือกแล้วเนี่ยก็เข้ามาที่ทีมนี้เลยฮะ นี่ฮะเลือกเลยฮะตราด เอฟ ซี นะฮะ พอเลือกมาแล้วครับพอกด default ครับแผนก็จะเป็นหน้าตา ห้า สอง หนึ่ง สอง นะฮะแผนนี้ก็เน้นการใช้บอลยาวแล้วก็ต่อบอลก็ทำได้ค่อนข้างดีด้วยนะฮะเปิดมงบอกได้เลยถ้าหากกองหน้าสองคนมงดีๆนี่โคตรจะเดือดเช่นกันครับสำหรับแผนนี้นะ สุดๆไปเลยฮะทีมไทยนี่เดือดๆทั้งนั้นนะ ต่อมาฮะแผนที่ห้าครับมาที่เอเชียครับ มาที่ เจ ทู ครับมาที่เอเชียก่อนนะฮะ แล้วก็มาที่ เจ ทู ตรงนี้ครับ นี่ฮะ เจ ทู แล้วก็มาเลือกที่ทีมนี้เลยฮะ นี่ฮะเลือกไปเลยฮะ พอเลือกมาแล้วเนี่ยพอกด default เนี่ยแผนนี่ฮะจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับเดี๋ยวกดให้ดูนะ นี่ฮะมากด default ตรงนี้ฮะ นี่ฮะกด default แล้วแผนก็จะเป็นหน้าตานี่ฮะสาม สอง สี่ หนึ่ง แผนนี้ก็เน้นการออกบอลด้านข้างนะฮะใครที่ชอบเล่นออกบอลด้านข้างแผนนี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับมี เอ เอ็ม เอฟ สองคนครับแล้วก็ แอล ดับเบิลยู เอฟ เอ่อ แอล เอ็ม เอฟ แล้วก็ อาร์ เอ็ม เอฟ นะฮะตรงนี้ เนี่ยบอกได้เลยว่าเหมาะจริงๆครับใครที่ชอบเล่นแผนหลังสามแล้วก็เปิดมงแผนนี้ทำได้ค่อนข้างดีด้วยนะฮะ ต่อมาฮะแผนที่หกครับนี่ฮะ มาที่นี่ฮะยุโรปนะฮะแล้วก็มาที่สปอร์ตโตโต้ครับ อยู่ล่างๆนิดหนึ่งครับ จะงงนิดหนึ่งครับแรกๆ <laughs> หน้าตาอะไรเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะนี่ฮะ แล้วก็เลือกทีมแรกเลยฮะ นี่ฮะ ก็จะเป็นหน้าตาสาม หนึ่ง สี่ สองนะฮะพอ default ออกมาแล้วแผนนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะ นี่ฮะโอ้โหบอกได้เลยว่าแผนนี้ค่อนข้างดีนะตรง ซี เอ็ม เอฟ สองคนเนี่ยสามารถปรับเป็น เอ เอ็ม เอฟ ได้นะครับใครที่ชอบเล่น เอ เอ็ม เอฟ ก็ปรับเป็น เอ เอ็ม เอฟ ได้ด้วยนะฮะเน้นไปที่การสวนกลับด้วยบอลยาวๆครับใครที่ชอบเล่นบอลยาวเปิดมงแผนนี้ทำได้ค่อนข้างดีครับต่อบอลก็ทำได้ด้วยนะฮะ ต่อมาฮะแผนที่เจ็ดครับมาที่เอเชียครับ มาฮะมาที่เอเชียครับช้าๆชัดๆครับ นี่ฮะเอเชียมาที่ เจ ทู ครับ นี่ฮะตรงนี้เลยแล้วก็มาเลือกทีมนี้เลยครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมกดหาให้ดูครับช้าๆชัดๆนะครับเพื่อนๆนี่ฮะ เลือกมาแล้วครับพอกด default เนี่ยแผนก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้เลยฮะเดี๋ยวกด default ให้ดูก่อนครับ เนี่ยพอกดแล้วเนี่ย default ก็จะเป็นหน้าตา สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ครับแผนนี้ก็มี ซี เอ็ม เอฟ สามคนฮะส่วนตัวครับคิดว่า ซี เอ็ม เอฟ จะปรับเป็น ดี เอ็ม เอฟ สักคนก็ค่อนข้างโอเคแล้วนะ ซี เอ็ม เอฟ จะปรับเป็น ดี เอ็ม เอฟ แบบอิสระนะฮะมีตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู เอฟ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ ตรงนี้สามารถปรับเป็น ซี เอ็ม เอฟ ได้ครับใครที่ชอบเล่น ซี เอ็ม เอฟ ก็ลองปรับดูได้นะปรับ ซี เอ็ม เอฟ ไปสักห้าตัวไปเลยฮะยังเดือด <laughs> ก็แผนนี้เล่นการครองเกมครับแล้วก็เล่นการสวนกลับเร็วครับทำได้ค่อนข้างดีเลยแหละฮะ ต่อมาฮะแผนที่แปดครับมาที่เอเชียกันบ้างครับนี่ฮะมาที่เอเชียแล้วก็มาที่นี่เลยฮะ เจ ทู ตรงนี้ครับแล้วก็มาเลือกทีมนี้ครับ นี่ฮะทีมนี้ก็จะอยู่ล่างๆนิดหนึ่งครับนี่ฮะเจอแล้วพอเลือกมาแล้วเนี่ยพอมากด default ครับเพื่อนๆ พอกด default ครับแผนก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ฮะ สาม หนึ่ง สี่ สอง ครับส่วนตัวเนี่ยคิดว่าแผนค่อนข้างโอเคครับไม่ต้องไปปรับอะไรแล้วครับปรับแค่ตำแหน่งนักเตะยืนให้ถูกต้องแค่นั้นก็พอครับแผนนี้ก็เน้นไปที่การใช้บอลยาวครับแล้วก็เปิดมงทำได้ค่อนข้างดีครับส่วนกลับด้วยบอลยาวก็ทำได้ค่อนข้างดีด้วยนะฮะใครที่ชอบเล่นส่วนกลับด้วยบอลยาวเปิดมงแผนนี้ก็ถือว่าอันตรายสุดๆไปเลยแหละฮะ ต่อมาแผนที่เก้ามาที่ยุโรปนะฮะแล้วก็มาที่ อันที่ลีกนี้ครับเดี๋ยวเลื่อนลงมานิดหนึ่งครับ แล้วก็มาเลือกที่ทีมนี้เลยฮะ นี่ฮะหนึ่งแปดเจ็ดเก้าข้างหลังนี่ครับ พอเลือกมาแล้วเนี่ยพอมากด default ครับแผนก็จะเป็นหน้าตานี่เลยฮะ สี่ สอง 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 ครับมี เอ เอ็ม เอฟ สองคนแล้วก็มี ดี เอ็ม เอฟ สองคนครับ ดี เอ็ม เอฟ เนี่ยปรับเป็น ซี เอ็ม เอฟ สักคนก็ค่อนข้างโอเคแล้วนะฮะส่วนตัวที่เหลือเนี่ยไม่ต้องไปปรับอะไรเพิ่มเติมนะฮะแผนนี้ก็เน้นการครองเกมครับแล้วก็ส่วนกลับเร็วทำได้ค่อนข้างดีครับต่อบอลสั้นๆก็ทำได้ด้วยฮะแล้วก็เปิดโหม่งก็ทำได้ไม่เลวเลยนะฮะสำหรับแผนนี้ และต่อมาแผนที่สิบครับมาที่เอเชียครับ เอเชียเนาะแล้วก็มาที่ เจ ทู ครับ นี่ฮะแล้วก็มาเลือกที่ทีมนี้เลยครับทีมนี้โคตรจะเดือดนะเมื่อก่อนภาคนี้ก็แผนนี้ถือว่าค่อนข้างเดือดมากๆครับนี่ฮะ มาแล้วลองเลือกกันดูครับว่าตอนนี้เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงครับ นี่ฮะพอเลือกมาแล้วเนี่ยพอมากด default ครับ นี่ฮะเข้า default ตรงนี้ครับแล้วก็กด default ครับแผนก็จะเป็นหน้าตา สาม สอง สี่ หนึ่ง ครับส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าแผนนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะฮะใครที่ชอบเล่นการออกบอลด้านข้างแล้วก็ใช้บอลยาวถือว่าทำได้ค่อนข้างดีด้วยเลยฮะเปิดมงแผนนี้ก็ทำได้ดีด้วยเช่นกันนะฮะชอบแผนไหนก็ลองคอมเมนต์บอกกันด้วยนะฮะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้แหละฮะหากใครชอบนี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะฮะใครที่หาไม่เจอครับหาแผนไม่เจอหรือว่าปรับแผนไม่เจอเนี่ยก็ลองดูคลิปผมช้าๆชัดๆอีกทีแล้วกันนะฮะก็ทำให้ช้าที่สุดแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะฮะแล้วก็คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ